สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆนะครับ ก็วันนี้เช้าวันทำงานวันแรกของการกลับมาจากการพักนะครับที่ประเทศไทยก็เข้าสู่โหมดการทำงานนะครับ วันนี้เป็นการทำงานวันแรกของผมนะครับ ก็หลังจากที่กลับไปพักประมาณสามเดือนนะครับ กลับมาเดี๋ยวจะกลับไปทำงานนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อเอวาพาไปดูนะครับ กับเกษตรไทยในแคนาดานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูที่ทำงานนะครับ หลังจากกลับมาที่สวนก็จะมีการปลูกแตงแล้วก็ปลูกพริกนะครับ แล้วก็มีมะเขือนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าๆนะครับกำลังจะไปทำงานกันนะครับ กลับมาก็หิมะอ่าหิมะฮะหิมะก็กำลังจะละลายหมดแล้วนะครับ อากาศก็ยังติดลบนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูงานที่สวนว่าหลังจากที่เราผมกลับมาจากประเทศไทยแล้วจะมีงานอะไรให้ผมทำมั่งนะครับ ว่ายังมีงานอะไรที่ยังเหลืออยู่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูการเพาะปลูกใหม่นะครับ งานอาจจะน้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าจะมีงานอะไรให้ผมทำมั่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ทำงานเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในห้องเบรก เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในสวนกันตอนนี้ก็เข้ามาในสวน ตอนนี้ยังอยู่ในสวนแตงอยู่นะครับ ก็มาดูสวนแตง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีงานอะไรให้เราทำวันนี้นะครับ ต้องรอ ก็รอบอสมาสั่งงานก่อนนะครับ ให้ดูสวนแตงเพิ่งปลูกได้ประมาณสัก สองอาทิตย์ละ น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่คือ เฮาแตงทั้งหมดนะครับเคยถ่าย วิดีโอให้ดูนะครับ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาไปดู สวนพริก อีกหนึ่งสวน ก็ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลางานนะครับเข้างานแปดโมงเช้าตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง กว่าๆแล้ว ใกล้จะเข้างานแล้ว เดี๋ยวพาไปดูสวนพริก ตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้าทำงานแล้วครับตอนนี้ก็ เดินมาอยู่ใน สวนพริกก่อนเดี๋ยวมาดูสวนพริกก่อน เพราะว่าวันนี้เขาให้ไปทำแตง คือเด็ดแหนงแตงนะครับ พริกบอกว่าเอาไว้ในสัปดาห์หน้านะครับ พาดู สวนพริกก่อนสักหน่อยนึง แล้วค่อยกลับไปทำงาน สวนพริก ก็ยังไม่ทำอะไรก็เพิ่งปลูกเสร็จนะครับ เพิ่งปลูกเสร็จยังไม่ทำอะไรเลยดูต้นพริก ยังต้นเล็กอยู่เลย ก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนที่จะต้องทำนะครับ รอให้พริกมันยึด รากมันยึดนิดหนึ่งก่อน เพราะเพิ่งปลูกไปรากยังไม่ยึดเท่าไหร่ ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับจะต้องมีการเด็ดแหนง เด็ดอะไรแล้วก็ผูกเชือกนะครับ งานก็ยังยังพอมีให้ทำนะครับ ช่วงนี้ สวนพริก ยาวไปนู่นเลยสวนพริกยาวเลย ต้นพริกที่เหลือจากการปลูก ก็ยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็ยังวางอยู่เลยเพราะเพิ่งปลูกเสร็จ อันนี้มะเขือนะครับปลูกไว้ขายในช็อปเหมือนเดิมนะครับมะเขือ ในส่วนของมะเขือ ก็เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปทำงานก่อนเดี๋ยวถ่ายการทำงานของใน สวนแตงให้ดูนะครับก็คือเด็ดยอด แล้วก็พันยอดนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ที่สวนเลย
พ่อกับใครแม่กับใครสลับกัน มาหมดเลย ไม่มีใครมีแต่บ้าน
โอ้ยหนาว
เอ๋ทำบ้านเองเลย
ทำบ้านเลย
ทำบ้านเองเลยโอ้ค่าแรง
ไป
มาเลยมาเลยเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่ อยู่บ้านนะพี่เมา อยู่บ้านผมไม่ได้ทำอะไรเลย ครับ อยู่บ้านอย่างเดียวเลยปีนี้ ครับ อยู่แต่บ้านเลย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยเด้ ครับ
กับข้าวฝีมือเมีย อร่อยเนาะ
อร่อยเลย
เด็ดแหนงแตงครับเด็ดแหนงแตง
อืมเด็ดแหนงแตงไล่สเต็ป
ไล่สเต็ปครับ
หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอน มาไล่ลูกไล่สเต็ป เขาจะเอาลูกออกลูกเว้นลูกเพื่อจะให้ลูกมันโตอย่างสวยงามถ้าลูกมันเล็ก
มันเยอะโรลลิ่งครับตอนนี้
อืม อันนี้มือหนึ่งโรลลิ่งใช่ไหม
แต่เรื่องคีโม่ต้องเป็นพี่เมาครับ
มาพันครับผมมัดเชือก
เอาเขาให้คุณมัดเชือกไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
ฮะ
เขาให้ไปมัดเชือกไหมวันเนี้ย
เขาไม่เห็นบอก
เมื่อวานนี้เขายังบอกให้ไปมัดเชือกเลย
โอ้ นั่นน่ะเนี่ยเดี๋ยวไปก่อนเด้อไป มัดเชือกก่อนเด้อ
มาไปเปลี่ยนรองเท้าใหม่นะ
ทำไมล่ะ
เล่นไม่เมื่อยไง
เอารองเท้าอะไรถึงหรอ ตอนนี้ก็ งานก็เหลือน้อยนะครับก็แบ่งคนไปทำงานหลายจุดนะครับ ก็มีไป ไอ้ทำพริกมั่งนะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็ผูกเชือกข้างบน เฮาพริกนะครับส่วนผมก็มาทำตรงอยู่ในสวนแตงนี่แหละมาใส่ท่อลมนะครับ ตอนนี้ก็แบ่งแยกกันไป ใส่แมงอีกสิบนาทีกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็งานมีนิดเดียวนะครับก็ทำงาน เข้างานตั้งแต่แปดโมงเช้าเลิกบ่ายสองโมงนะครับ ก็แบ่งคนไปทำงานทำนู่นทำนี่นะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะพาไปดู อย่างอื่นมั่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เลิกงานกันแล้ว